สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่าย วันที่2กรกฎาคม2567นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้า FC ไม่ชอบนะคะให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่า FC ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูนะคะทุกคน เรามาดูวันที่1ก่อนนะคะทุกท่านขาค่อยไปดูวันที่2นะคะวันที่1นะคะจะให้เด่นรอบเช้า6และ5เด่นรอบบ่าย9และ8นะคะทุกท่านรอบเช้ามา7 4 0 3 2รอบเช้าคือหลุดนะคะทุกท่าน รอบเช้าหลุดเนาะพี่น้อง เด่นประจำวันมาไหม2มานะคะทุกคนรอบเช้า7หลุดรอบบ่ายจะให้9และ8มา1 0 6 9 8นะคะทุกคนวันนี้มาคู่ตัวเด่นเลยนะคะทุกคน9889นะคะทุกคน ดีใจด้วยนะคะ FC ท่านไหนที่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่เสียดายที่มารอบบ่ายเนาะค่ะทุกคน เราไปลุ้นต่อวันที่2นะคะทุกท่านค่ะส่วนคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะทุกท่านก็คือ การจับคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านพิจารณาดูดีๆนะคะมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเนาะพี่น้องค่ะ มาดูค่ะวันที่2นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่5และ4ค่ะทุกคน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ53 52 58 57 54 59 4นะคะทุกท่าน43 42 48 40 47 46นะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ2 3เด้อค่ะพี่น้องค่ะ35 34 33 38 31 39นะคะทุกคน2นะคะ23 25 24 28 20 26นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนคะ ทีนี้เรามาดู คู่ตัวเด่นกันนะคะ5 4 3 2 5 3 5 2 5 4 4 3 4 2 3กับ2รอบบ่าย3 5 3 4 2 3 2 5 2 4นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน มาดูค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33นะคะ3กับ8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่5และ4เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น53 58นะคะทุกท่าน ติดคู่ตัวเด่น53 35นะคะ4ค่ะ43 48ติดคู่ตัวเด่น43 34นะคะพี่น้องคะ4กับ3รอบ3กับ2รอบบ่ายและ3กับ8เด่นประจำวันเป็น33 38นะคะ ติด เลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ2ค่ะ23 28ติดคู่ตัวเด่น23 32นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับคู่ตัวเด่นคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะทุกท่านใจก็หาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะถ้าท่านชอบท่านก็ตามได้นะคะหรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนด้วยพี่น้อง คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่2กรกฎาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆหมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า